นี่นึ่งปลานึ่งปลาหนึ่ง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 ปลาครับพี่น้องสูตรสมุนไพรครับฝีมือแม่วันศีลครับพี่น้องมื้อนี้พะเยปลาโตเงี้ยครับพี่น้องบุ้ยโอ้เปื่อยดีครับพี่น้องเอ้ยพร้อมลวกผักกงผักกาดครับพี่น้องโอ้หอมครับ โอ้ เฮีย สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสู้กูสุกคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับบ้านนี้นึ่งปลานึ่งปลาหนึ่ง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 ปลาครับพี่น้องสูตรสมุนไพรครับฝีมือแม่วันศีลครับพี่น้องมื้อนี้พะเยปลาโตเงี้ยครับพี่น้องบุ้ยโอ้เปื่อยดีครับพี่น้องเอ้ยพร้อมลวกผักกงผักกาดครับพี่น้อง ดอกแค่ครับพี่น้อง ผักบุ้งผักกาดเฮียนบักแตงครับพี่น้องแม่วันศีลเป็นผู้ปลูกบ่าวปุ้ยผู้กินคือเก่าแล้วครับ เหี้ยโอ้หลายอันหลายอย่างครับพี่น้องมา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  แซ่บๆเหมือนกันครับ นึ่งปลาสูตรสมุนไพรพร้อมแก้วครับพี่น้องตำแก้วบักกอกเพียบักกอกพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆกันครับ โอ้ ผมบักกอกอยู่พี่น้อง เพีย นึ่งปลา นึ่งปลาค่อครับ หอมหอมหอมพี่น้องหอม โอ้หอมครับ โอ้ จัง ผักปลายัง เหลือแค่ครับ หวานดี เนื้อปลาล้วนครับ หอนๆครับจำแก้วน้ำ จัง แก้วสีผสมมากกว่าครับ ปากแซ่ปากห้อง เดี๋ยวขอเจ้าหน้ามา <coughs> ปลูกผักมีซี่ใบกินมัน โอ้ แซ่บครับน้อง นึ่งปลาค่อ จด เฮีย ครับ สะดวกผักกาด อื้อหือ ครับ อื้อหือ จัง อืม ยินดี มื้อนี้มิดครับมื้อนี้ เมื่อวานรถแห่ตึมๆเลย โอ้ เผ็ดพี่น้อง รายการในสูตรสมุนไพร ตำพริกใส่พร้อม อื้อหือ กลาง ครับ เจ้าบักกวาก โอ้จังพี่น้อง สมุนไพรรสจัดจัดครับ นึ่งปลา ดอกแค่พี่น้อง <coughs> เขากันน้ำลำดีเดียว โอ้จังจังพี่น้อง เดี๋ยว เขา หมักได้พอดีมากพี่น้อง สุกเด้อครับเป็นเนื้อแดงๆ อาตูไว้ โอ้ จังครับพี่น้องเลยแซ่บครับ จัง เอาเปาะเอาแปะ พอดีคำ ครับ โอ้ครับพี่น้อง <coughs> สูตรสมุนไพร เอาจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับมื้อนี้นึ่งปลาครับพี่น้องนึ่งปลาค่อสูตรสมุนไพรครับโอ้ ถึงเผ็ดถึงแซ่บถึงหอมพี่น้องเอ้ย ฮะคลิปนี้แค่นี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง